ตึกอะไรเอ่ยเด่นสุดในมหิดลศาลายา เฉลย ตึกคณะเทคนิคการแพทย์นั่นเอง วันนี้เราจะพาน้องๆไปทัวร์ตึกคณะกันค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ เอ็ม แอล ซี เดี๋ยวเราจะพาน้องๆไปขึ้นรถแทรมที่หน้าตึกคณะวิทย์กัน ตรงนี้เลย ป้ายแทรมหน้าตึกคณะวิทย์ โดยรถแทรมที่จะไปถึงหน้าคณะเทคนิคการแพทย์ของเรา มีสองสายด้วยกันก็คือ สายสีแดง และสายสีน้ำเงินนั่นเอง แต่วันนี้เราจะพาน้องๆขึ้นสายสีแดงกันนะคะ ส่วนวิธีดูสีรถแทรม น้องๆสามารถสังเกตได้จากป้ายตรงนี้เลยนะ คันนี้สีน้ำเงินค่ะ เราก็นั่งรถมาใกล้ถึงตึกคณะกันแล้ว เห็นตึกนั่นไหม สีเด่นอย่างที่บอกไหมล่ะ ถึงแล้วตึกคณะของเรา พาน้องๆไปแอบส่องกันดีกว่าว่าในตึกคณะของเรามีห้องอะไรบ้าง ไปดูกันเลย มาเริ่มที่ห้องแรกกันเลย คือห้องปฏิบัติการของสาขาเทคนิคการแพทย์ ห้องนี้มีไว้สำหรับให้พี่ๆเรียนทำแลบที่เกี่ยวกับการส่องกล้องและเพาะเชื้อต่างๆ นี่พี่ๆเขากำลังส่องกล้องกันอยู่พอดีเลย น่าสนุกไหมล่ะ ห้องต่อมาก็จะเป็นห้องปฏิบัติการของสาขารังสีเทคนิค ภายในห้องก็จะมีอุปกรณ์เยอะแยะไปหมด มีเครื่องเอ็กซเรย์ด้วยนะกระซิบว่าราคาแพงมาก แถมยังมีตัวอย่างโครงกระดูกที่เอาไว้ให้พี่ๆใช้เรียนด้วยนะ
เป็นไงบ้างครับน้องๆ พอจะเข้าใจวิธีการเดินทางมาคณะของพวกพี่กันบ้างหรือเปล่าครับ
พวกพี่ก็ได้ไขจุดเด่นของคณะกันไปแล้ว ถ้าน้องๆอยากรู้เพิ่มเติมอย่าลืมมาเจอกันในงาน Open House วันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ แล้วเจอกันนะ
แล้วเจอกันนะครับ